นะ
ถุงเท่าไหร่
7 บาท
กะ ซื้อมาสัก3-4ถุง
ซื้อมา2 ถุง เอามาลองก่อนโอ้โอ้โอ้หนมหกหรอ มันมีกล่อง20 บาทแต่ไม่ได้ซื้อ ลองให้มันกินก่อน ว่ามันชอบหรือเปล่า
อืม
เดาใจยากอะ Ozone อะ
ถุงหนึ่งมีเยอะไหม
เป็น10 ตัวแล้วมั้ง
เหรอ ก็ไม่ได้ถูกนะมันก็ไม่ได้แพง
มันคงถุง10 บาทแล้วมันลดราคา
อืม
อะไรไม่รู้ ดีเหมือนกันนะ ซื้อถุงเล็กๆเนี้ยมันกินหมดเป็นถุงๆไง ถ้าซื้อถุงใหญ่แล้วมันไม่หมด ย่อยใหญ่เยอะอ่ะให้ป้าตัวหนึ่งสิ
เดี๋ยวก็ไม่เหลือแล้วถูกนะ
นั่นแหละ มันต้องให้มันกินหมดนะ
อืมขอบคุณครับ
เราต้องแย่งๆมันกินนั่นแหละถูกต้องที่สุด
อืม เยี่ยว
กินเลยลูกกินเลย ป้าไปเข้าห้องน้ำ
ฝากย่าซื้อใส่ย่าซื้อมา10ถุงแน่เลย
<laughs> อร่อยน่ารักนะ